สวัสดีครับ มาจะเจอกับผมแล้วนะครับ ผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับ วันนี้ก็จะเอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูงาน ด้านนอกกันนะครับ ไปที่หน้างานกันนะครับพอดีคุณลูกค้าท่านโทรมาบอกอาจารย์ปรีชาครับปั๊มน้ำดูดไม่ขึ้นเลยวันนี้มาตรวจสอบดูให้หน่อยครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรครับ เป็นปั๊มมิตซูเขาบอกงั้นนะ ก็นั่งนึกในใจแล้วบอกโอ้ยมีตัวไหนแล้วก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งเกี่ยวเรื่องน้ำสองเกี่ยวเรื่องตัว Air Charger ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานกันครับ
ปรีชาปั๊มน้ำอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ นำมาดูปั๊มให้กับคุณลูกค้านะครับ อยู่ที่ ถนน สารธนบุรีเนาะสารทน 44/2 นะครับ มาดูวันนี้เปิด แฟลชก่อนนะครับปั๊มน้ำดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับผม พอดูดขึ้นได้สักระยะหนึ่ง ก็มีเสียงอากาศฟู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 อยู่ในตัวปั๊มนะครับ หลักๆเลย ตรงจุดนี้คือตัว Air Charger นะครับ ตัว Air Charger ตัวนี้มีปัญหานะครับ ในเรื่องการดูดหรือการควบคุมอากาศไม่ดีพอนะครับเขาเรียกว่าเสียนะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวของเก่าถอดออกแล้วนะครับผม อันนี้คือของเก่านะครับ แล้วตอนนี้การเปลี่ยนนะครับผมเราก็ต้องหมุน เปิดหมุนตรงนี้ออกมานะครับ ใช้เบอร์ 14 แหวนข้างนะครับหมุนออกมา หมุนออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เบนสายตัวนี้ออก นะครับ พอเบนสายตัวนี้ออกปุ๊บ แล้วก็ถอดสายตัวนี้ออกเลย หมุนออกนะครับผม อันนี้คือ การเปลี่ยน ง่ายๆนะตรงจุดนี้นะครับ เปลี่ยนตัว Air Charger เขาเรียกว่าตัว Air Charger นะครับ เสียงปั๊มที่ใช้งานได้ เสียง ปั๊มที่สมบูรณ์แบบเขาจะเสียงแบบนี้นะครับ จะไม่เสียงอวมๆเสียงฟูฟูฟูแบบอวมๆมีอากาศแบบนั้นไม่ใช่นะครับ ต้องลักษณะดังแบบนี้นะครับ ดังแน่นๆแรงๆแล้วเสียงเรียกน้ำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัด ก็จะแน่น เสียงเราก็จะแน่น และการดูดน้ำของเขาแต่ละครั้งเนี่ยจะแตกต่างกัน ถ้าหากตัวนี้เสียนะครับ ตัว Air Charger ตัวนี้เสีย เขาจะมีเสียงอากาศ ฟูฟูฟูนะครับ จะไม่แน่น แต่พอเราเปลี่ยนอะไรตัวนี้ปุ๊บ การรีดน้ำของเขาจะดีมากๆ เสียงมันจะดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดแหลมๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเสียงเรียกน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยคือเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนก็ใช้เบอร์14แหวนข้างหมุนสาย Air Charger ออกนะครับ แล้วก็หมุนตัวเก่าตัวนี้ออกหมุนออกเลยครับหมุนออกมาหมุนออกเสร็จเราก็เอาตัวใหม่ลงเอาตัวเก่าออกมาเอาตัวใหม่ลงอย่าลืมลูกยางอยู่ด้านในนะครับลูกยางอยู่ตรงนี้วงเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่า กันรั่วกันซึมนะตรงจุดนี้เราต้องเอามาใส่ตัวใหม่นะครับเอามาใส่ตัวนี้ให้อยู่ในรูตามเดิมนะครับอยู่ในรูนี้ตามเดิมแล้วก็หมุนเข้าตามนี้ตามลักษณะนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ อาจารย์แล้วกรณีที่มีเสียงอากาศแล้วน้ำดูดไม่ขึ้นเราต้องทำไงครับอาจารย์ ถ้าหากเราจะใช้น้ำในกรณีที่ตัวนี้เสียตัว Air Charger เสียเราต้อง reset อากาศก่อนต้องมาช่วยเขาก่อนหมุนฝาจุกด้านบนหมุนฝานี้ครับผมฝาบนจะมีฝาเล็กกับฝาใหญ่ ส่วนมากให้หมุนฝานี้นะครับให้ไล่อากาศ reset อากาศก่อนให้มันฟู ออกให้หมดก่อนนะครับพออากาศออกหมดเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้น้ำได้ชั่วคราวแต่จะใช้เป็นตัวหลักนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้เป็นตัวหลักเพราะอะไร เพราะว่าตัวอะไหล่ตัวนี้ยังเสียอยู่นะครับถ้าหากเราใช้ตัวอะไหล่ตัวนี้เป็นหลักเนี่ยเราต้องมา reset อยู่เรื่อยๆวันสองวันก็มา reset ประมาณครึ่งวันก็มา reset อากาศออกเพื่อที่จะใช้งานใช้น้ำ ถ้าหาก reset ไปบ่อยแบบนั้นเกลียวตรงนี้มันจะเสียนะครับแล้วก็เราก็จะไม่มีเวลาแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา reset นะครับผมดังนั้น ให้เปลี่ยนตัว Air Charger เลยนะครับ F4 นะครับ หรือจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือเป็น ผู้ที่ชอบดูแลปั๊มของตัวเองซ่อมปั๊มของตัวเองนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับคลิปผมเคยทำไว้หลายๆคลิปนะครับการเปลี่ยนการถอดการรื้อณตรงจุดนี้ส่วนวันนี้ผมมาอธิบายนะครับ อธิบายในเบื้องต้น ก็ใช้งานได้นะครับ
เป็นไงช่าง เนี่ย
ครับตอนนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมตัว Air Charger ไม่ดีครับป๋า
หมุนได้นะ
ตอนนี้ใช้ได้ตามปกติแล้วเพราะว่ามาแล้วมาฟังเสียงแล้วมันจะมีเสียงอากาศ
เหรอ
ฟูฟูฟูนะไม่รีดน้ำ
อืม
ก็อยู่ที่ตัว Air Charger ตัวนี้เสียตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่แล้ว แล้วเสียงเขาก็จะแน่นในป่าลองเปิดน้ำดูเปิดน้ำดูเลย
เปิดเลยนะ
เปิดแรงๆครับ
นี่ไงเปิดแล้ว
จะเปิดเบาเปิดนี่
ถ้าเสียง
นะครับ
ปกติ
ครับเห็นไหมครับเสียงเขาจะแน่นเสียงเขาจะรีดน้ำเสียงจะเรียกน้ำรีดน้ำแน่นมากและเสียงดีมากๆนะครับแต่ถ้าหากเป็นตัวนี้
ปิดยัง
เขาจะดังฟูฟูฟูอย่างเดียวนะครับผมจะไม่มีการรีดน้ำ
ปิดละ
ตอนนี้รีดน้ำนะครับ แล้วลักษณะตัวนี้ที่ยังเสียอยู่เวลาใช้น้ำบางครั้งเขาจะมีน้ำปนอากาศออกมา มันจะฟุบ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 ในบางครั้งนะครับ แล้วเราก็ต้องมา reset อากาศพอ reset อากาศก็ใช้ได้ชั่วคราว ก็จะกลับมาเป็นอีกนะครับ ดังนั้นให้แก้ไขและวิธีการแบบนี้ ส่วนที่ตอนถอดตอนอะไรนี้เตือนมาผมทำมาก่อนว่าจังหวะฟิตเกินไปนะครับ
นี่มา ตัวนี้ใช่ไหม ตัวแดงใช่ไหมที่ว่าหมุนไม่ได้นะนี่หมุนได้นะ
อาจารย์เลยรีบๆทำไปหน่อยหนึ่งส่วน อาการเหล่านั้นและเทคนิคเหล่านั้นวิธีการเหล่านั้นผมทำไว้ให้ดูหลายๆคลิปนะครับส่วนวันนี้
เสื้อไหลนะ
ผมพามาดูข้างนอก
หมุนได้แล้ว
การต่อนะครับตอนเราใส่บอลวาล์วไว้อย่างนี้
มาก ด้วยขอบคุณมาก
นะครับการต่อก็ใส่บอลวาล์วไว้อย่างนี้
แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนได้ใช่ไหมหมุนได้แล้วได้แล้ว
นะครับ ใส่ไว้ อันนี้คือทางน้ำออก
เพราะว่ามันจะหมุน
นะครับ
ตัวตั้ง
อันนี้คือออกจากปั๊มเห็นไหมครับ ออกจากปั๊มเราต้องทำบอลวาล์วไว้เห็นไหมจะมีบอลวาล์วไว้หนึ่งตัวนะครับ
เอาละ
เอาไว้สำหรับเรา
ไม่ซื้อเนี่ยมันจะหาตาช้างยาก
ซ่อมท่อ เปลี่ยนท่อ
ของมือสอง
จัดการในเรื่องท่อนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วก็เป็นบายพาส
ยี่ห้อไม่ดี
ตรงนี้เป็นท่อแตกนะครับผมรอยช่างเขาจัดการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ส่วนท่อเส้นนี้ก็คือมาจากเมน นะครับเมนประปาต้องเข้าทางพักน้ำเห็นไหม ทางพักน้ำอยู่ด้านบน นี่เข้าทางเส้นนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเติมอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วเราก็ต้องทำ
ไหนสีแดงไหนพุ่งอ่ะ
นะครับทำบายพาสไว้ให้สำหรับใช้งานฉุกเฉินบอลวาล์วจะมี1ตัว 2 ตัว 3 ตัว
ไม่เห็นมีน้ำพุ่งเลย
อันนี้คือทำเป็นบายพาสไปให้แล้วนะครับ
หรือหยดน้ำมันนั่นอยู่
นี่นะครับ
ค้าง
ลองเช็คดู
ตรงจุดนี้เสร็จเรียบร้อยดี เปิดน้ำนิด
น้ำพุ่งอยู่ด้วยไหนตัวไหนไหนดูดิ
เปิดน้ำปึ๊บ
ไหนพุ่งตัวไหน
นี่ แรงมากเลย เสียงแรงด้วย
มีว่ะ ตรงไหนพุ่งอ่ะน้ำตรงไหนพุ่ง
ดูจากทางพักน้ำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำงานก่อน
ปิดน้ำ
ไหน ไหนน้ำตรงไหนแล้วก่อนแล้วดูตัวนี้ก่อน
ปิดน้ำปั๊มก็ตัด เห็นไหมครับ
พุ่งหรือเปล่า
ไม่พุ่งมั้ง
ตรงจุดนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เปิดอีก แล้วเทสอีกครับผม
เปลี่ยนตัวไหนตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ ภาพ ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
น้ำจะพุ่งแรงครับผมเห็นไหมน้ำก็จะพุ่งแรงมากๆนะครับ
เหรอ
เอาปิดปุ๊บ ดูที่ปั๊มจะตัดไหม <coughs> ปั๊มตัดเห็นไหมครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับผมเซตนี้ตามที่เรียบร้อยนะครับลองทำดูนะครับผมอย่างที่อาจารย์ปรีชาทำให้ดูนะครับอย่างนี้เซตอย่างนี้ ต่อลักษณะนี้ต้องมีบอลวาล์วไว้คุมนะครับ ทางน้ำออกก็มีคุม ใบพัดก็จะมีส่วนใบพัดเราต้องปิดไว้นะครับในกรณีที่เราใช้ปั๊มน้ำ แต่หากเราไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำเราก็ต้องปิดตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัวเราต้องเปิดตรงนู้นเพราะว่าเราปั๊มไปซ่อมเราจะใช้ข้างล่างได้ฉุกเฉินนะครับเขาเรียกว่าใบพัดนะครับเราก็จะใช้งานได้
พอไปถึงหน้างานแล้วก็ลองเทสนะครับผมก็ ขอโทษด้วยครับผมเพราะว่าตอนซ่อมตอนเปลี่ยนนี้ ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ทำคลิปแต่ผมก็ทำไว้หลายๆคลิปแล้วแหละนะครับผมในการเปลี่ยนการถอดการเอาตัวใหม่ออก การเอาตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ลงวิธีแบบไหนทำแบบไหนนะครับผมก็ทำไว้หลายๆคลิปแล้วแต่วันนี้ผมก็มาเทสดูหน้างานพามาดูที่หน้างานกันเลยนะครับออกหน้างานกันก็ผมไปถึงเปิดน้ำ น้ำไม่ออกครับผมเปิดน้ำแต่ปั๊มมันทำงานฟูนะครับเสียงไม่มีการรีดปี๊ดเสียงแหลมไม่มีนะครับมันอยู่ฟูอย่างเดียวเลย ดังนั้น ผมก็เลยปิดน้ำปิดปั๊มนะครับเทสดูหมุนฝาจุกนะครับฝาจุกตรงที่ผมอธิบายนะครับหมุนฝาจุกออกมาให้อากาศออกหมด พอหมุนฝาให้แน่นตามเดิมเปิดใช้ปั๊ม ใช้ได้ครับผมแต่ใช้ได้แค่อึดใจเดียวก็ อากาศก็เข้าหายอีกดังนั้น นี่ นะครับ คือตัว Air Charger ตัวนี้นะครับผมดังนั้นวิธีการเปลี่ยนก็ดังนี้ครับผม ตามนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับหมุนเอาตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ลงนะครับตามคลิปที่ผมเคยทำไว้หลายคลิปส่วนวันนี้ไปพาไปดู หน้างานกันไปดูข้างนอกกันนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกๆกำลังใจนะครับผมสาระดีๆทั้งนั้นนะครับผมฟังแล้วก็ ฟังเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมการอธิบายของผมเนี่ยมันจะแฝงอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับการอธิบายการ สาธิตในเบื้องต้นการบอกให้คนทำในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะบอก 1 2 3แต่เราไม่ใช่ว่าบอก 1 2 3 เลยนะครับเพราะว่า เราต้องให้เวลากับ YouTube เขาบ้างนะครับเพราะว่าเขาจะต้องให้ทำนะ วินาทีเยอะๆนะครับนาทีเยอะๆดังนั้นเราก็ต้อง พูด ทั้งหลักเกณฑ์หลักการแล้วก็พูดรวมๆว่าจุดซ่อมจุดดูแลนะครับณตรงจุดนี้เราต้องให้เวลากับเขานะครับไม่ใช่ไปเร่งรีบเวลาแล้ว เราจะไม่แม่นกับงานแล้วเราจะไม่เก่งนะครับผมเพราะว่าไม่รู้อะไรมั่ง จับมา ทำเลยไปเลยจบแล้วครับไปเร็วเค็มเร็ว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่ใช่ครับผมเราต้องอธิบายกันให้มันรู้เรื่องก่อนแล้วก็ค่อยปฏิบัติตามนะครับตรงนี้ FC ทุกท่านเก่งและเป็นแน่นอนนะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับไปเจอกันใหม่ครับ